สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ลาพามาทำโทชาลี เตรียมเครื่องปรุงตามพี่ล่าเลยค่ะ อันดับแรกเจียวหอมก่อนเลยค่ะ เจียวเหลียงให้หอมเลยนะคะ สุดแล้วกัดพัดไว้ค่ะ ใส่น้ำมันเจียวหอมผัดเส้นมักกะโรนีค่ะ ปัดให้เป็นสีน้ำตาลเข้มเลยค่ะ ใส่เส้นสปาเกตตี้ มักกะโรนีแล้วก็ข้าวลงไป และจะเติมน้ำค่ะ ใส่เกลือผงยี่หร่า จันเทศแค่ไม่มีผงจันเทศต้องไม่ใส่ก็ได้ ใส่น้ำมันแค่ช้อนเดียวนะคะ ปริมาณน้ำเหมือนใส่หุงข้าวเลยค่ะ ใส่เทียนปูนเรียบร้อย ปิดฝา หุงไฟอ่อนพอค่ะ พิล่าใส่เกลือลึกใส่สำเร็จค่ะ ต่อไปทำน้ำราดค่ะ มันเจียวหอมสามช้อนเขียเทศปั่นสองลูกปรุงรสด้วยเกลือน้ำตาลหนึ่งช้อนชาลา ผมจันเทศพริกไทยดำจันเทศไม่มีไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ไฟกลางเกินมะเขือเทศจุดค่ะ เคี่ยวจนมะเขือเทศจนสีสุดเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟค่ะ เคี่ยวไม่ครบก็อร่อยได้ค่ะ งำลองทำตามพี่ล่าดูนะคะ เสร็จแล้วบุยบุย